วันนี้ก็มาภูเรือครับ
ครับสวัสดีครับ
มาเยี่ยม ป๋าเลนะครับ FC นะครับที่ แจ๋วมากนะครับมาชมนกแกด้วย มีหลายตัวเป็น10 กว่าเหมือนกันครับ นู่นตัวนั้นขันอยู่นู่นครับได้มาจากจักรพงศ์ใช่ไหมตัวนั้น
ครับครับ
ที่ขันอยู่นี่ครับ
นั่นแหละ
ได้มาจากจักรพงศ์ขันอยู่ข้างในบ้านครับแกเลี้ยงดีมากนะครับแล้วก็ ก็เป็นอะไรนกแถวภูเรือคึกคักดีไหมครับ
คักดีครับแต่นกบ้านเรามันไม่เข้าท่าเท่าไหร่
โอ
แต่เก่ง
้ เก่ง
บ้าน
เก่งบ้าน
เก่งบ้าน
<laughs> ต้องเที่ยวต้องพาออกบ่อยๆเนาะครับต้องพาออกบ่อยๆนี่อยู่บ้าน
เออ
อยู่เอาไปต่อดี อยู่ไอไปป่าเนี่ย นี่ดีมากตัวเนี้ย
นะ อยากได้อย่างนั้นแหละ
แต่นกป่าไม่เอา
นะ
มาดูเฉยๆ
มาถ้ามันดีจริงๆก็โอ้โห
นั่นแหละดีครับ ตอนนี้สุดยอดผมไปหลายครั้งแล้ว ครับนี่ครับตัวนี้ เดินเข้าใกล้ๆนะครับ ตัวนี้ คางลายจะบอกว่าคางด่างหัวด่างนะครับ เป็นหัวด่างป่า ชมได้เลยครับ เนี่ยก็ ไอ้นกเสียงใหญ่แกตัวนี้คือครูอ่างวันนี้จัดมาสมทบให้ ขุนศึกมาเข้าค่ายนะครับเข้าค่ายป๋าเลนะครับ เพิ่งจะมาถึงพอดีก็ได้ ชมนกกันไปด้วยนะครับมีนกเอี้ยงด้วยครับเดินไปดูนกเอี้ยงหน่อยครับ นกเอี้ยงคุยได้พูดได้นะครับ นกเอี้ยงหัวจุก นกหลายตัวมีหลิ่วตันก็มี
เยี่ยม
เสียงใหญ่กุกเดียวสองกุก มันผมว่า ต้องถามว่ามันเงียบผมว่า
แกจ๋า
มันลุก
แกกินข้าวกับอะไรคะ
มันนกแกอะไรบอก
ครับมันบ่นกแก่ไหนผมว่าทำในปั้มบ่ได้ต้องบอสน้องตัวนี้
แกจ๋า แกจ๋า
เขาเล่นมาแล้วเนี่ย
ปลาได้มีปลา
ครับ แต่ว่ามันบ่ ไปผมมันก็บ่ค่อย นกปลาเปล่า นกเขาพันดีจัง
มาไป
ครับ นกปลาเปล่าเอามาแล้วมายืนเบิ้งซื้อ
มาเลี้ยง มาเลี้ยงลูก
ครับแล้วลูก
มาเฮ็ดใส่มาพอแล้วก็ไป
นั่นแหละ
แบบเดียว
บ่เรา
โอ้ยถ้ามาใหม่วันนี้เอา
เดินดูทางนั้นนะครับชมนก ไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้หัวด่างคอด่างเป็นสายป่าตัวนกป่าใช่ไหมครับป่า
นกปลา
นกป่าได้มาจากป่า
เล็บขาว
เล็บขาวพร้อมโอ้ สุดยอดเลย
เหลือเล็บเดียวที่ไม่ขาวนะ
ครับ
ดูหางมาได้มือหางกับมือหางก่อนหางสวย
นั่นแหละครับ ครับหางสวย แต่นกอายุยังไม่เยอะเนาะ อายุ
2 สัปดาห์เข้ามาให้นะเขาได้มา2 สัปดาห์นะ
เขาได้2 สัปดาห์ แต่เขามาให้มันก็ขันเลยโอ้อะไรมันจะจวดวันนั้นเนาะ
ขันเลย มันต้องเป็น50ลูกป่า50
<laughs> ครับ ยกบ่า50เพราะว่าเขาปล่อยมา
เขาปล่อยพ่อแม่พันธุ์มาแล้วมันมาได้ลูก
ได้ลูก ครับเป็น
เขาเรียกป่า50
บ่า50ครับ นะครับเดินดูทางนั้นเลยครับนกเขาแกต่อมาได้ขังไว้เยอะแยะแต่แยกกรงไว้นะครับ ชมไปเรื่อยๆ เอานำมาใส่ นกกระทาไหม
ถ้าบอกถ้ามาอะไรเลย20 ตัวผมให้เลย ให้ไปเลยนะ
ครับโอ้ยบ่เอา
ยกให้เลย
อัน มันไล่นั่นผมก็บ่เอา เอาต้องจะเอาพัดหัวกะทิ
เอาคัดไป
ครับ
คัดลงไปตรงว่าไม่เกี่ยวต้อง
นั่นละ ไม่แตะไม่เอาเลยไม่เอา
ถ้าตัวนี้ถ้ามันเป็นกระผมเลี้ยงได้ก่อน
ครับ
ขั้นเราบอก ขั้นพมือขั้นดี
ครับครับ ดิวตัน
ตันปิ๊ก แต่ว่ามันเสียงเล็กแต่เสียงเพราะเสียงแน่น นกป่านี่30 งามแล้วมันจะคูหมดทุกงาน นะผมจะไป
นั่นสิ
น้องมี
ครับ
ถ้าเลี้ยงได้
เอาอันนั้นมาใส่นกกระทา
ผมบอกตัวนี้ไปเหนียวเหนียว
ครับ
โอ้ยมาไล่ตัวนี้จะได้ไหม
อัน <laughs> ครับ
โอ้ไก่
ก็ ชมนกไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ตัวนั้นหลิ่วตันครับ
ไก่แล้วมันไข่นะไก่นะ
ตัวนี้หลิ่วตันครับ
เอาบอละคุณนายอ่ะ
ไหนจ๊ะ
ไก่แฟนซีนั่นมันเป็นไข่แล้ว
ตัวนี้หลิ่วตันครับ
มันไข่เลย
เป็นสีแบบไหนหลายสีเลย
มันก็หลายสีนั่นแหละผมเอาไป
หลิ่วตันนะครับ ตัวนี้นก <laughs> ปลอดหัวหน้ากระเหมานะครับคนแดงครับ
แต่มันมีไข่อยู่ด้วย
เอาไข่สองสามใบแล้วผมเอาออกหมด
นี่ครับ นกแกที่ต่อมาได้นะครับ
ไว้
มันเป็นเรื่องมันอะไร
เลี้ยง
บ่เลี้ยงเลี้ยงแต่นักมวยเราเลี้ยงบ่ได้อะ
ไว้นะครับ ครับ เยอะแยะนะครับนกเขาชวาเนี่ยเป็น นกใหม่หรือนกเก่าปะ
นกเก่านกป่าเก่า
เสียงเป็นยังไง
ร้องดี
ดูไก่แฟนซีนี่มา
นี่ครับ นี่ครับนก เยอะแยะเลยครับ
ไปถ้าเอาไปเลี้ยงก็เอาไป
นี่ครับ
แฟนซีขาสั้นสั้น
เออ ป๋าเอา นกไก่นาบ่
แกจ๋า
โอเคนะ
ผมดีแบ่งให้เหยียบตัว
แกจ๋า แกจ๋า
ช่วงนี้ พวกกันอยู่ไม่ได้นะ
กินข้าวกับอะไรครับ
เนี่ยครับ
แกจ๋า
ช่วงนี้นะ
ครับ
แก้ว
ท่านเอาก็ผมเดี๋ยวให้เอาแก้วจ้าแก้วจ้า นกแก้วนกเอี้ยงนะครับนกเอี้ยง
ดูไก่แฟนซี
ครับ ดูไก่แฟนซีแกนะครับ มาถึงภูเรือวันนี้ต้องดูให้ เยอะๆนะครับนี่ก็นกเก่าหรือนกใหม่ป๋าตัวนี้
นกไม้
ใหม่ครับตัวนี้ใหม่ครับใหม่นกภูเรือครับนกเขาสูงนะครับหนาวเย็นมากอยู่ข้างบนนี่เดี๋ยวนี้ผมหนาวแล้วเนี่ย ขนาดตอนเที่ยงนะครับตอนเที่ยงบ่ายๆนี่ผมเริ่มหนาวแล้วเนี่ย อากาศดีมากครับภูเรือครับขนาดหน้าร้อนยัง นั่นเลยครับนี่ไก่แฟนซีนะครับไก่เตี้ย ขอดหมอดอยู่นี่ครับ ครับแกเลี้ยงสัตว์ปีกนี่แกไม่มีแต่เครื่องบินนะครับ นอกนั้นมีหมดทุกอย่าง โน่นครับไก่ตีก็มีโน่นอยู่โน่นครับ เพราะอันนี้กล้วยครับ กล้วยสีม่วงครับ กล้วยสีม่วงเครือใหญ่มากครับ กล้วยสีม่วงครับ นี่โคนมันก็ใหญ่นะครับ นี่เป็นไก่ตีของแกสายพันธุ์ นั่นนะครับ ไก่ตี นะครับ นะครับ
มาแต่ตัวน้อยๆนั่นนะ
ไหนออกไปแล้วนี่ลูกไก่ตรงไก่ตีแกมีหมดนะครับ เนี่ย
ไอ้ทองนี่มันพูดไอ้ทองนี่
นะครับ
ตัวนั้นเอาไปนะ
อะ
ครับ
ไก่ตีตัวนั้นเอาไปนะ
พูดกับนกแก้วสิ
นี่ครับ ตอนนี้ก็ จะเอาได้นกกระทามาฝากแกนะครับนกกระทาเดี๋ยวค่อยๆจับทีละตัวป่ะ จับทีละตัวผมเอานั้นมัดอยู่ครับ เนี่ยเอามานกกระทาสองตัวอยู่นี่ครับ นี่ครับ ใส่กล่องมาไอ้หนึ่งปากยาว ครับ เอาละครับชมนะครับชมต่อ นี่คือเจ้าหน้าด่างครับได้จากป่าเลมานะครับแกบอกแกต่อได้อยู่ป่าแต่ น่าจะเป็นนกลูกผสมนะครับลูกผสมอยู่ป่าแต่มันออกมาเหมือนพ่อเหมือนแม่นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับป๋าเลนะครับ ที่มีแต่ให้จริงๆครับผมไปเยี่ยมแก มีแต่ให้ ได้เสื้อลายพรางมาตัวหนึ่งครับขอบคุณมากเลยครับ ได้เสื้อลายพรางแกบอกไม่ให้ จุดประสงค์แกบอกให้ใส่ต่อนกให้ดูเดี๋ยวยังไม่มีเวลาไปต่อนะครับปาเลครับ เดี๋ยวผมจะ ไปต่อแล้วจะใส่ให้ดูนะครับ ตอนนี้ชมนกไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ค่อยคูเท่าไหร่ครับเพราะว่าอากาศนี่เดี๋ยวร้อนเดี๋ยว จะฝนก็ไม่ฝนนะครับอยากจะให้ตกก็ไม่ตก ว่าจะ ตกวันไหนพอได้ต่อนกสนุกสนุกหน่อยก็ไม่ได้ครับ ขอขอบคุณนะครับพี่น้อง ที่อยู่ต่างประเทศ ครับประเทศ ต่างๆพวกไต้หวัน เกาหลี แล้วก็ประเทศ มาเลอินโด แล้วก็ประเทศสปป.ลาวกัมพูชานะครับ ที่ กด Subscribe กดติดตามจักรพงศ์ Channel นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับพี่น้องชาวไทยทุกภาคนะครับที่ให้ความไว้วางใจและก็ กด Subscribe ให้จักรพงศ์นะครับจักรพงศ์ก็จะหาสิ่งดีๆมาให้ท่านชม นกก็ไม่ค่อยจะคูเท่าไหร่นะครับเนี่ย เป็นอะไรไม่รู้เนี่ย เป็นนกต่อผมนะครับตัวกลางผ้าสีม่วงนะครับสุดยอดไอ้นี่ที่ผมออกต่อประจำนะครับ แบบชนิดว่า ไม่หยุดปากนะครับถ้าออกป่านะครับ อันนี้ครับอันนี้ตัวนี้ตัวผ้าสีเขียวๆนี่เป็นเจ้าอ่างครับ เจ้าอ่างสองกุกนะครับ ครับหลายคำนะครับ ไอ้เจ้าหน้าด่างของป๋าเลตัวหนึ่งก็เจ้าสองกุกอยู่ด้านหลังนะครับ กรงเหล็กนะครับตัวนี้บังอยู่นะครับ อย่าลืมนะครับที่ มี ไม้เศร้า นะครับที่จะ บริการให้โดยติดต่อจากคุณภูมิพัฒน์นะครับ หมายเลข เบอร์โทรอยู่ตรงคลิปนั่นแหละครับ ที่ลงไปนะครับ สั่งจองได้นะครับคุณภูมิพัฒน์ เบอร์โทร อยู่ตามนั้นนะครับ สำหรับ ดินนกเขานะครับสำหรับFC ที่อยากได้ดินนกเขาก็ยังพอเหลือนะครับผมทำไป10 กว่าโลเดี๋ยวนี้เหลือไม่กี่โลนะครับประมาณอีกรองรับได้อีกประมาณ 3-4 โลนี่แหละครับ ใกล้จะหมดแล้วครับเดี๋ยวจะได้ทำชุดใหม่แล้ว ครับ สำหรับ วันนี้นะครับก็ คงไม่มีอะไรมากนอกจาก คำขอบคุณ ของจักรพงศ์นะครับที่มอบให้ FC ทุกคนนะครับ อยู่ภาคไหนภาคไหนก็รักกันนะครับคนไทยเหมือนกัน แล้วสส นายกรัฐมนตรีจะเป็นใครก็ดีหมดนะครับไม่ต้องไปนั่นเขาครับเป็นหน้าที่ของผู้หลักผู้ใหญ่เดี๋ยวเขาจัดการเองเรา เป็นเพียงผู้น้อยเราก็ ซุ่มๆมองดูครับถ้าใครเป็นก็ดีหมดนะครับ ไม่เป็นปัญหา ไม่ว่า ใครจะเป็นก็เหมือนเดิมนะครับพี่น้อง ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับดินนกเขานะครับเดี๋ยวผมจะให้ชมดินนกเขานะครับ นี่ดินนกเขานะครับ ดิน ที่แพ็กเกจของเรา นะครับ พร้อมส่งเลยนะครับ เหลืออยู่สามถุงนี่แหละ ครับ เหลือ3ถุงนี่ครับนะครับถุงละ1 กิโลกรัมนะครับ หรือว่า อยากได้วันนี้ก็โอนวันนี้ส่งวันนี้เลยครับกำลังจะไปส่งอีกประมาณ 2-3 โลนะครับ เพนียดก็ มีนะครับ เพนียดเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูอีกครับเพนียดลืมเดี๋ยวให้ดูก่อนครับ เพนียดชานเดียวนะครับ นี่ครับเพนียดชานเดียว นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับเพนียดชานเดียว นี่ครับ แข็งแรงมากนะครับคือตัวหนึ่งไปแล้วครับตัวใหญ่นี่ไปแล้วน้องที่อยู่อยุธยานะครับส่งวันนี้ครับ นกก็ไม่ค่อยคูเท่าไหร่ครับเป็นนกต่อนะครับเนี่ยเจ้า คู่อ่าง ก็ไม่ค่อยเอาครับไม่เป็นไรครับ เพียงแต่ของเราเป็นของดีของแท้แน่นอนโอเค เอา วันนี้ก็มี เรื่องราวที่จะคุยให้ฟังเพียงแค่นี้นะครับขอขอบคุณพี่น้อง ทุกประเทศนะครับที่ชมจักรพงศ์ Channel นะครับพี่น้องชาวลาวพี่น้องชาวลาวเฮาเด้อ อย่าลืมกด Subscribe ให้จักรพงศ์แน่บอกพี่บอกน้องนะครับ พี่น้องชาวกัมพูชา พี่น้องชาวไทยที่อยู่ต่างประเทศ หรือว่าที่เป็นประเทศ เกาหลี มาเลเซียที่ไปอยู่พุ่นนะครับ หรือว่าที่เป็นประเทศไต้หวัน เอียงทางตะวันออกกลางนะครับพวก ซาอุนะครับที่ชมจักรพงศ์ก็ขอขอบคุณนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้นะครับให้กำลังใจแน่ ครับ ช่องเฮามันเป็นช่องน้อยๆเฮ็ดให้มันได้ยอด sub ได้หลายคือเพิ่นแน่ครับช่วยกันเด้อพี่น้องบ้านเฮา ครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ